สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ มาดูในส่วนของลมค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลน้ำมันและภาคใต้ตอนบนค่ะ แล้วการลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูปรับท่ายดาวเทียมเวลาที่ 9:30 ค่ะตรวจพบเมฆเป็นส่วนมากค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูเรดาร์สุราษฎร์ธานีเวลาที่ 9:30 ค่ะ ภาคใต้ตอนบนตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาเวลาที่ 9:30 ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักค่ะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตัวค่ะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวอย่างช้าๆและจะเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดสตูลในเวลาต่อไปค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลัง ปานกลางถึงหนักค่ะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 36.3 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาและอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเมื่อวานนี้จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนกระจายและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนมากทางตอนล่างของภาคโดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ 64.6 มิลลิเมตรที่ ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ และก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่ส่วนตั้งแต่จังหวัดปัตตานีไปจนถึงนราธิวาสค่ะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 23 ถึง 27 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ อ่าวไทยตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า1เมตรค่ะอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปจนถึงนราธิวาสเลยค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า1เมตรค่ะ มาดูขาดไม้สภาวะอากาศ7 วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ 18 ถึง 20 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่ 21 ถึง 24 ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนหลังกันบ้างค่ะ วันที่ 18 ถึง 20 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะส่วนวันที่ 11 ถึง 24 ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน